สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต Bomb กันหน่อยเนาะเรื่องที่ เขาทำการ ใส่ฟีเจอร์ตัว Stake มานะครับผม หลังจากคลิปก่อนนะครับที่ได้ มีการรีวิวไปแล้วเนาะว่าโหมดใหม่หรืออัปเดตอะไรจะเข้ามาบ้างเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวจริงกันเลยนะครับ มันจะมีทั้งสองอย่างนะ ตั้งแต่ในเว็บแล้วก็ในตัวเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเว็บก่อนนะครับผมให้เราทำการเข้ามาเว็บ bombcrypto.io นะครับ หน้าหลักของเขานะครับผม แล้วก็ไปที่ตัวเมนู Stake นะครับผม กดเข้าไปเลย พอเข้ามาปุ๊บ ใครที่ยังไม่ connect wallet ให้กด connect wallet ด้านบนก่อนนะครับผม connect ให้เรียบร้อยเนาะ พอ connect ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างของ Stake ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ใน Metamask อยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ของผมมี 167 เหรียญนะ ส่วนtotal ที่เขา stake กันทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 3,621,000 ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วน reward เนี่ยอยู่ที่ 100 APR นะครับ อันนี้ก็มีการลดลงเรื่อยๆนะ เพราะว่ายิ่งคน stake เยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้ ตัว reward เนี่ยเราได้น้อยลงนะครับ โอเค ถ้าใครจะ stake ก็กด enable ไปเลยนะ ปุ๊บ ลองกดดูซิ โอ้ กดแล้วเสีย ค่าแก๊สเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมยังก่อน ว่าจะไป stake ในเกมนะ อันนี้ของผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อ ด้านล่างเดี๋ยวโทษด้านล่างก่อน ด้านล่างจะเป็น ราคาเหรียญเนาะ ส่วน ตรงเนี้ย Daily Reward เนี่ยจะเป็นการ ที่ วันเนี้ย Reward ที่เขาที่ dev เติมมาเนี่ยอยู่ที่ 10,000 Bcoin นะครับผมประมาณนี้เลย ที่จะจ่ายให้กับคนนะครับผม อันนี้ก็เป็น total supply นะครับทั้งหมดนะครับผมอุปทาน ประมาณนี้เลยเราไปดู ข้อที่เขาตั้งไว้นะครับผม เป็น stake guide นะ ข้อหนึ่งก็คือต้องมีเหรียญ Bcoin เนี่ย 200 เหรียญ Bcoin ขึ้นไปนะครับ ถึงจะ stake ได้เนาะ อันนี้มันที่เพื่อ stake allow all stake collect info saving ก็เป็นแพ็กเกจนะครับ ให้เรา stake ลงไปนะ อะไรประมาณนี้เลย แล้วก็ข้อ 3 ถ้าเราจะ unstake เนี่ย ตัว stake เนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้อง stake ตลอดนะครับผม แต่ว่าเขาก็จะมีค่า fee นะ ถ้าใครแบบ stake ปุ๊บและ unstake เนี่ย จะโดนค่าภาษีหรือค่า fee เนี่ยไป 15% เลยนะ ถ้า เราจะทำให้เปอร์เซ็นต์มันลดลงเนี่ยต้องทำยังไงก็คือ มันลดลง 1% ต่อวันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้16 วันนะครับ ในการที่เราจะกดถอนออกมาเนาะเราก็จะไม่เสียค่าภาษีนะครับ ก็จะเป็น 0% ก็คือประมาณครึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่เราลงไปเนาะ ส่วนตัวที่ 4 เนี่ยเขาบอกว่า เงินที่เรา stake ไปเนี่ย ถ้ากด restake ปุ๊บ เราก็จะได้ตัวเงินต้นแล้วก็ profit ที่เรา stake compound เนี่ยกลับคืนมาด้วยนะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า APR 100 เนี่ย เราจะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าบวกเพิ่มมาอีก100เหรียญหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าบวกเพิ่ม100เหรียญเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ 1 ปีหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ต้องลอง stake ดูนะครับว่ามันจะให้มาตามแบบไหนเนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อย get ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ยังไม่กล้าบอกตรงๆเนาะ ส่วน ตัวเว็บกับตัว ในเกมต่างกันยังไง ต่างกันที่ต่างกันก็คือตัวเว็บเนี่ยเราสามารถทำเป็น ทบ ไดอารี่ตรงนี้เราสามารถ restake ได้นะครับ ได้ตลอดเนาะ ถ้าสมมติตรงนี้มันขึ้น 0.023 เนี่ย ถ้าเรากด restake ปุ๊บจำนวนตรงเนี้ยที่เราเคลมไปอ่ะ มันก็จะไปทบ ต้น200 เหรียญก็จะเป็นไม่ใช่200ถ้วนก็จะเป็น 200.0023 อะไรประมาณนี้ที่เรากดเข้าไปนะครับ มันก็เหมือนเป็นการทบต้นเข้าไปนะครับทำให้ เรา stake ได้เยอะขึ้นนะครับผม แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะเสียแก๊สนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือเราก็จะได้ทุนเพิ่มเข้ามานะ อะไรประมาณนี้เลย จะดีแตกต่างกับตัว in game เนาะตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะทำก็ดูนะครับว่ามันคุ้มกับค่าแก๊สที่เสียไปไหมนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ in game อันนี้ on web นะ เดี๋ยวเราไปดูใน in game กันสักหน่อย in game เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ stake กดไปที่รูปหมูนะครับผม ตัว in game เนี่ยจะ ทำการ stake ได้ทั้งตัวใน reward นะครับ ที่เราขุดได้เนาะแล้วก็ stake บนเนี่ยครับ167 ก็คือเหรียญที่อยู่ใน MetaMask นะครับผม แต่ว่าถ้าเราจะเอาตรงเนี้ย เราต้องไปทำการฝากเข้ามาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมไปทำการฝากเข้ามาก่อนนะ ต้องใช้อีกกี่เหรียญ แป๊บนึงนะ เปิดเครื่องคิดเลขก่อน200ลบ81ใช้ประมาณ119เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมต้องฝากเข้ามา ไม่รู้ ฝากได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอก ถ้างั้นเดี๋ยวฝากตรงๆเลยดีกว่า เงื่อนไขก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เลย เหมือนกับด้านนอกเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปทำการ ฝากเหรียญเข้ามาก่อนนะ ผมจะทำการฝากในเกมก่อนนะครับ แต่ว่าข้อเสียของในเกมก็คือมันจะฝากเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเลยนะ ไม่มีการแบบเพิ่มแบบ on web นะครับผม แต่ว่าจริงๆอ่ะผมเห็นอยู่ในคลิปอ่ะมันถ้าเราฝากในเกมเนี่ย มันจะมีระบบ VIP เพิ่มเข้ามา แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่เอาเข้ามานะ ถ้าใครที่แบบจะได้เหรียญไวเนี่ย ก็คือฝากในเกมก็จะดีกว่านะครับ มันก็ทำให้เราขุดเหรียญได้ไวขึ้นอะไรประมาณนี้เลย หน้าฝากเดี๋ยวนะ ตรงนี้แหละถูกแล้ว ฝากไปเลยนะครับ ตรงนี้ deposit ฝากเข้าไป 100 100 เดี๋ยวนะ 100 ก็เป็น 180ไม่ผ่านสิเนี่ย ถ้างั้นผมต้องไป stake บนเว็บแล้วล่ะ ตึ๊ดตึ๊ดฝากได้ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนๆ ขอโทษทีครับ ไม่ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนวิธีการก็คือไป stake บนเว็บเอาแทนเนาะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะ เห็นแวบๆ APR ในตัวเนี้ย จะสูงกว่าด้านนอกเนาะ ไม่แน่ใจว่าแข่งกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ที่ยังไม่มี VIP เนี่ย ใครจะคุ้มกว่ากันนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีให้ลองเนาะ จริงๆ ถ้าลองได้ทั้งสองแบบเราจะรู้เลยว่าตัวไหนมันได้ Profit กลับมาเยอะกว่านะครับผม ถ้าสมมติใครฝากในเกมก็ไปทำการฝากเหรียญเข้ามาเนาะ แต่ถ้ามี reward ครบ 200 ถึงก็ stake ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าเราฝากเข้าไปเท่าไหร่ขั้นต่ำก็คือ 200 อันนี้ Profit ก็คือรายได้ที่เราจะได้รับเนาะ APR นะครับ รายได้เนาะ อีกทีหนึ่งเป็นตัวคูณนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำการ เดี๋ยวผมกดเคลมดีกว่า เพราะว่าผมฝากในนี้ไม่ได้แล้ว ก่อนจะกดเคลมนะครับ ให้เราไปเช็คที่หน้าเว็บก่อนนะ เพื่อความ ไปเช็คที่ report นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะว่าตอนเนี้ยเขาเคลมกันได้ไหม ไปเช็คก่อน โอเค ดูจากตรงนี้ก็คือ success หมดนะครับ เดี๋ยวเราทำการ ถอนกันเลยนะครับ ถอนก็เหมือนเดิมนะครับ ไปตรง Bcoin แล้วกด ลบได้เลย ผมเสียค่าฟรีแค่ 2% 2 เหรียญไป เพราะว่าผ่านเงื่อนไข 81 เนาะ เมื่อกี้ผมเพิ่งไป เล่นโหมด Adventure มานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียภาษี เยอะนะ เคลมที่ 81 80 ขึ้นไปนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมได้รับมา 78 ครับ โดนหักไป 2 เหรียญกว่า เรียบร้อย เหลือ 0 แล้ว โอเค คราวนี้เราก็ มีเหรียญแล้ว โอเค ถ้าเรามีเหรียญแล้วทีนี้เราก็ฝากได้แล้วสิ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมเปลี่ยนมาฝากในเกมดีกว่า มันได้แล้วนะ เข้าไป deposit นะครับ นี่เลย ฝากเข้าไป 200 นะครับ Confirm ไปเลย ฝากในเกมดีกว่าเนาะ ไม่แน่ใจ ฝากเข้าไป ตอนนี้ดูจากเปอร์เซ็นต์ตัวนี้น่าจะได้ดีกว่านะครับ รอประมาณครึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึง ว่ามันได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เสียค่าแก๊สไป2รอบ ใช่2รอบหรือเปล่า ไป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  เอาเพื่อนๆใครฝากแล้วได้เท่าไหร่กันก็มาอัปเดตให้ฟังกันบ้างนะ อันนี้ผมเพิ่งฝากนะครับ Confirm จะ error ไหมเนี่ย ช้าจัง โอเค ถ้าใครขึ้นฝากสำเร็จมันก็จะฝากขึ้นว่าฝาก deposit successful นะครับผม ก็คือเป็นการฝากเหรียญเข้าไปสำเร็จเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ ตัวนี้ก็จะหายไปแล้ว ต่อไปทำการ stake ได้เลยนะครับ reward หายไปแล้ว อ่ะ stake ไปเลย อ๋อ ทั้งหมด อ้าว หรือต้องรีเกมเนี่ย เดี๋ยวนะ รีเกมแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ขึ้นซะละ รีเกมก่อนนะเพื่อน ระบบ error หรือยังไง ทำไมถึงไม่เข้าก็ขึ้น success นะ อ่ะ ไปใหม่นะ stake โอเค มาแล้วครับ ขึ้นแล้ว ต้องรีแป๊บหนึ่ง หรือต้องใช้เวลาหน่อย อ่ะ confirm ไปเลย yes stake success โอเค ตอนนี้เราก็ทำการ stake เรียบร้อยแล้วเนาะ ของผมก็ ตอนนี้มีคน stake ไป 2,754,192 คนนะครับผม ประมาณนี้เลย เราก็ทำการ unstake ได้ทุกเมื่อเนาะ ตามที่เราต้องการเลย stake date วันนี้ก็จะมี ผม stake วันที่ 3 เดือน 4 นะครับผม ถ้า stake เพิ่มก็ stake ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่มีแล้วนะครับ ดูอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวลองมาดู profit กันนะครับผมว่ามันจะขึ้นกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีเท่านี้เนาะก็จะมาบอกวิธีการ stake แล้วก็ ดูว่ามันรายได้จะเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึง สำหรับวันนี้ใครที่ชอบใจก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ จากกันไปก่อนเนาะ บ๊ายบายครับ